สวัสดีค่ะ พบกับสาระด้านสุขภาพ จากร้านประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร นำเสนอโดย วราภรณ์ ตปะนิยากร เรื่องราวของโรคเกาต์เฮาสามารถป้องกันและรักษาได้ โรคเกาต์เป็นโรคที่รู้จักกันมาตั้งแต่โบราณ มักสิพบในคนอ้วนกับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ สมัยก่อนเขาเอิ้นว่าเป็นโรคของราชา หรือว่าโรคของคนรวย สิพบในผู้ชายหลายกว่าผู้หญิง โรคเกาต์นี่ก็ถือว่าเป็นการอักเสบของข้อ จากการตกผลึกของกรดยูริก หรือเอิ้นว่า uric acid บริเวณข้อ เฮ็ดให้เกิดอาการปวด บวม แดง ร้อน กรดยูริกก็เป็นของเสียจากการย่อยของอาหารที่มีพิวรินสูง เช่นพวกเครื่องในสัตว์ เนื้อแดงของสัตว์ต่างๆ อาหารทะเล อาหารเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล และก็พวกยอดผักต่างๆ กรดยูริกนี่มีลักษณะแหลมคมเหมือนคริสตัล ถ้าหากว่าไปเกาะส่วนของร่างกาย ก็สิไปทิ่มแทงเฮ็ดให้เกิดการเจ็บปวดและระคายเคือง กรดยูริกมักสิสะสมบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าหัวใจ เช่นบริเวณข้อนิ้ว หัวแม่เท้า ข้อเท้า เพราะว่าบริเวณนี้ไกลหัวใจ ก็เลยมีอุณหภูมิต่ำกว่าหัวใจหลาย เมื่อกรดยูริกไปสะสมในร่างกายส่วนใดก็ตาม ร่างกายก็สิส่งเม็ดเลือดขาว ที่ถือว่าเป็นตำรวจเป็นทหาร มาขับไล่กรดยูริกออก จึงเกิดการทะเลาะกันปะทะกัน บริเวณที่มีกรดยูริกสะสมเกิดอักเสบขึ้นมา เฮ็ดให้มีการเจ็บปวด บัดนี้สิเจ็บปวดโดนถึง 3-10 มื้อ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเรื้อรัง เป็นๆหายๆ ก็สิเกิดก้อนของเกาต์ เอิ้นว่าโทฟัส ก้อนนี้สิเฮ็ดให้ร่างกายส่วนที่โทฟัสไปสะสมนั้นเสียหายได้ สาเหตุกระตุ้นมีอิหยังบ้าง 1. กินอาหารที่มีสารพิวรินสูง 2. ร่างกายของเฮาขับกรดยูริกได้น้อยกว่าปกติ เช่นว่าคนที่ได้กินยาขับปัสสาวะ 3. ร่างกายของเฮาสร้างสารที่มีกรดยูริกหลายเกินไป ในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งที่ได้รับยารักษาโรคมะเร็ง 4. ในคนอ้วน คนอ้วนสิมีเซลล์ไขมันหลาย เซลล์ไขมันสิสร้างกรดยูริกหลายกว่าเซลล์กล้ามเนื้อ และคนอ้วนมักสิมีอินซูลินสูง ซึ่งอินซูลินนี่สิไปสร้างกรดยูริกหลายกว่าคนปกติ สาเหตุที่ 5 คือ คนไข้มีโรคประจำตัว เช่นโรคความดันโลหิตสูง ไตวาย ต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ โรคเบาหวาน โรคพิษสุราเรื้อรัง โรคมะเร็งต่างๆ สาเหตุที่ 6 คือความเครียด สาเหตุที่ 7 คือกรรมพันธุ์นั่นเอง การวินิจฉัยเฮาสิวินิจฉัยจั่งใด ส่วนหลายแล้ว หมอเขาสิเบิ่งจากอาการปวด บวม แดง ร้อนของข้อเฮาเด้อ แล้วบางคนก็พบก้อนโทฟัสหรือว่าก้อนของโรคเกาต์นั่นล่ะ หรืออาจสิดูจากการตรวจน้ำในข้อบริเวณที่ปวดว่ามีผึกของกรดยูริกบ่ หรือการวัดระดับกรดยูริกในเลือดจากการเก็บปัสสาวะ 24 ชั่วโมง เราหาค่ายูริกบ่ควรเกิน 6 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร สำหรับการรักษานั่นก็คือการกินยาลดการอักเสบกลุ่มเอนเซดเช่นยาอินโดซิด ยาบูเฟน ยาไพร็อกซิแคม หรือกินยาลดการอักเสบกลุ่มโคคิซิน ถ้าหากว่าเป็นรุนแรงอาจสิต้องได้รับยาสเตียรอยด์ แต่ว่ายาสเตียรอยด์ต้องกินระยะสั้นเพราะว่ามีผลข้างเคียงสูง กินยาป้องกันการเกิดโรคเกาต์เช่นอัลโลพูรินอล หรือว่าถ้าหากว่ามีก้อนโทฟัสไปกดเบียดกระดูกอาจสิต้องผ่าตัด การควบคุมป้องกัน เฮาสิควบคุมป้องกันจั่งใด หลักการก็คือการแก้ไขต้นเหตุนั่นเองเนาะ อันดับแรกคือการลดอาหารที่มีพิวรินสูง เช่น เครื่องในสัตว์ทุกชนิด เนื้อแดงสัตว์ เช่นเนื้อหมู เนื้องัว แพะแกะ เป็ดไก่ ให้กินพวกพืชแทน ลดอาหารทะเลเกือบทุกชนิด โดยเฉพาะกลุ่มหอยต่างๆเด้อ ปลาหมึก กุ้ง ปู ไข่ปลา และปลาที่มีไขมันหลายเช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่าจั่งซี้ แล้วก็น้ำซุปต้มกระดูกหมู ต้มกระดูกไก่ หมู่นี้ล่ะค่ะ เป็นอาหารที่มีพิวรินสูง เฮาต้องลดอาหารกลุ่มนี้ ต่อไปคือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด โดยเฉพาะเบียร์ ไวน์ เพราะว่าเบียร์กับไวน์นี่มีพิวรินสูง ลดอาหารที่มีน้ำตาลฟรุกโตส เช่นน้ำผลไม้ น้ำอัดลม ขนมหวาน คุกกี้ เค้ก เพราะว่าน้ำตาลสิสลายเป็นกรดยูริกได้ ลดอาหารพวกยอดผักต่างๆ ดื่มน้ำหลายๆ เพื่อขับกรดยูริกออกจากร่างกาย การลดน้ำหนักและการออกกำลังกายเป็นประจำ โดยเฉพาะการวิ่ง เขาบอกว่าการวิ่งมื้อละ 8 กิโลสิลดการเป็นโรคเกาต์ได้ถึง 50% เลยทีเดียว แต่ว่าเว้าง่ายเฮ็ดยากเนาะ 8 กิโลนี่ก็สิโอ้ย เป็นชั่วโมงพุ่นล่ะพี่น้อง ส่วนหลายแล้วออกมื้อละครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของโรคเกาต์ ด้วยความห่วงใยใส่ใจสุขภาพจากทางร้านประกายเภสัช อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม เฮายังมีคลิปที่น่าสนใจ ฝากท่านกดติดตามเพจและ YouTube ช่องประกายเภสัช หรือว่าหากมีปัญหาด้านสุขภาพ ปรึกษาปัญหาได้ที่เบอร์ 043-771325